เอาเรามาฟังเรื่องราว อานิสงส์การสร้างพระธรรมกายประจำตัว ตอนยี่สิบหกบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยดอกมะลิ ดอกมะลิบนสวรรค์นี่ใหญ่นะ ใหญ่ๆ เวลาไปเก็บทีก็ ลอยมา มีวิธีเก็บ แล้วก็แวบขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลอย ดีเหมือน ได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย คือฝนฟ้า ตกแรงเหลือเกินที่โรงเรียนอนุบาล ชีวิตของเราที่เป็นไปในปัจจุบันนี้เป็นผลที่เกิดจากการกระทำของเราในอดีต เป็นเหมือนกระจกส่องให้เห็นการกระทำของเราในอดีตชาติ ซึ่งเป็นบุญบ้าง เป็นบาปบ้างปะปนกัน เราจะรู้ว่าอดีตเราทำอะไรมาก็ดูผลในปัจจุบันที่เราเจอนั่นแหละ แต่อนาคตเราจะเจออะไรก็ดูปัจจุบันที่เราทำ ประกอบเหตุ จึงทำให้บางครั้งก็มีชีวิตราบรื่นดีดูมีความสุข จะศึกษาเล่าเรียนหรือจะประกอบกิจการงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั้งหลาย บางครั้งก็ประสบความวิบัติลำบากยากเข็ญ จะจะลำบากลำเค็ญอย่างไรก็อย่าไปคิดมาก จะทำให้เกิดความทุกข์ทางใจขึ้นมาอีก เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เราทำไว้เองจากในอดีต ทำใจยอมรับเสีย เพียงแค่นี้ความทุกข์ก็ ลดลงไปตั้งเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมนะ ความยอมรับว่าเราเจออย่างเงี้ยมันจะได้ลดทุกข์ลงไป สิ่งที่เราทำผ่านไปแล้ว หากเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ไม่ควรค่ากับการนึกถึงให้เสียดอกเบี้ยเป็นทุกข์ฟรีๆเสียไปเจ๊ทุกข์ ควรที่จะเลือกนึกเลือกคิดถึงสิ่งที่ดีที่จะทำให้ปลื้มปิติใจจะดีกว่า คือสิ่งอะไรที่เราพลาดพลั้งไปแล้วเราก็ลืมไปให้หมด สำคัญนะจ๊ะ อย่างวันนี้ได้อ่านเรื่องของเพชฌฆาตเคราแดง ที่ตาเหลือกเหลืองเคราสีแดง มาสมัครเป็นโจร กับหัวหน้าโจร หัวหน้าโจรในดูโง่เฮงออก บอกโอ้อันนี้ หน้าตาโง่เฮงอย่างนี้เนี่ย สามารถฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองได้โดยไม่สะทกสะท้านเลย เพราะนั้นคือเราเอามาไว้ ในขบวนการโจรแล้วก็ เดี๋ยวมันก็ฆ่าเราเพราะนั้นก็ไม่รับ ไม่รับสมัคร แต่ลูกน้องเห็นโง่เฮง กลับชอบ ก็เลยให้เหตุผลกับหัวหน้าโจร บอกเจ้านาย ของเรานี่ มันยังไม่ครบสูตร เพราะโจรนี่ต้องห้าร้อยถึงจะโด่งดังไปทั่วโลก ตอนนี้ไม่ได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้น ขอ ท่านประธานโจรอนุมัติ ให้รับสมาชิกใหม่ ที่เคราแดงๆตาเหลืองๆนั่นน่ะ เป็นคนที่ <laughs> แล้วก็ท่าดีเหมือนกันนะ <laughs> เออ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซะด้วยสิหัวหน้าโจรนี่ ดูโง่เฮงออก เพราะว่าต่อมาก็ พอรับสมัครคนที่ห้าร้อย ตาเหลืองเหลืองคราวแดงได้ ปรากฏทางการจับได้หมด <laughs> จับโจรห้าร้อยได้หมดเลย ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ฆ่าไม่ลงนะ โอ้จะฆ่าคนทีละห้าร้อยคนเนี่ย มันทำไม่ลงยังไงก็ เชื้อชาติเผ่าพันธุ์เดียวกันเหมือนพี่น้องผองไทยอะไรก็จะไปฆ่ากันลง นอกจากบ้าๆบอๆกันนะ เพราะนั้นก็เลยไม่กล้า เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็เลยไปถามท่านประธานโจรเนี่ย ว่าท่านประธาน <laughs> เราจะให้โอกาสท่านรอดชีวิตได้ ถ้าท่านฆ่าลูกน้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคน แต่ถ้าประธานโจรนั่นเป็นคนมีอุดมการณ์มีมโนธรรมโจร บอกไม่ได้เลยเราทุกข์ยากลำบากกันมาเนี่ย เราปล้นมั่งปล้นมีปล้นกันปีละหน <laughs> ไอ้ที่โดนจับในวันนี้ก็เพราะว่าปล้นชิบหายกระตนปล้นกันทุกวันอย่างนั้น เลยโดนจับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตกทุกข์ได้ยากกันมามันฆ่าไม่ได้หรอก ก็ไปถามอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่มีใครทำได้ ไปถึงห้าคนที่ห้าร้อยคือคนสุดท้ายเฟชชี่โจร สมาชิกใหม่ <laughs> ของหมู่คณะโจร ก็เข้าไปถามแบบ เจ้าสามารถฆ่าอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนได้ไหมตั้งแต่หัวหน้าโจรเรื่อยมาเนี่ย ได้ แล้วก็ลงมือ ตัดคอหมดเลย มีเรี่ยวแรงดีโดยไม่สะทกสะท้านเป็นไปอย่างที่ท่านประธานโจรบอกเลย เลยในสุดก็ ประชาชนเห็นว่าเออนี่ เข้าท่าใจถึง ก็เลย ให้อภัยจากการเป็นโจรแต่แต่งตั้งใหม่เป็นเพชฌฆาต เรียกว่าเพชฌฆาตเคราแดงมีเคราสีแดงโดยธรรมชาติไม่ได้ไปย้อมเยิ้มนะ แต่ใครอเลิศไปย้อมก็เอา ก็ทำหน้าที่ ฆ่า นักโทษที่ต้องประหารจากพระราชาสั่งก็ดีจากตุลาการศาลก็สั่งประหารชีวิต ก็ฆ่าไปเรื่อย จนกระทั่งถึงอายุห้าสิบห้าปี แรงชักหมด แต่ก่อนฟันทีเดียวชั่ว <laughs> คอขาด <laughs> นักโทษก็ ตายทีเดียวคือทรมานทุกทีเดียว ทีนี้พอแรงหมดต้องสามที ชั่วมันก็ไม่ขาดคอก็ห้อยลงแรง ลงแรงมันก็ทรมานนี่ อีกชั่วหนึ่งก็ยังไม่ขาดเหลืออีกนิดหนึ่งต้องเฉือน โอ้ย มันไม่ไหวอย่างนี้นี่ นักโทษบอกอ๋องี้ไม่ไหวหรอก ขนาดนักโทษประหารบอก ขอร้องเอาทีเดียวตาย ถ้าสามทีตายไม่เรียกว่าผ่อนผันตายแต่มันทรมานตายเนี่ย <laughs> ก็เลย ไปบอกทางการบอกขอเปลี่ยนตัวเพชฌฆาตใหม่เถอะข้าพเจ้าตายนะไม่ว่าหรอก แต่ว่าไม่ไหว ถ้าชั่วเดียวตายไม่เป็นไรนี่สามชั่วไม่ไหวมันห้อยลงแรงงั้น เสียศักดิ์ศรีโจรหมด เขาก็เลยเอาออกจากตำแหน่งเพชฌฆาต ก็ไม่มีงานทำแล้ว กลับบ้าน ก็มานั่งนึก โอ้ตลอดชีวิตเรานี่นะ มีแต่ตัดหัวคน มาตลอด เราเนี่ยไม่เคยไม่เคยเลยนะ ที่จะได้อาบน้ำแต่งตัวอย่างสะอาดสะอาดสวยงาม ได้นุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่ๆได้ลูบไล้ด้วยเครื่องหอมๆไม่เคยวันนี้เราจะต้อง ปลดประจำการแล้ว ก็ไปอาบน้ำท่าอย่างดีหาเสื้อผ้าใหม่มาใส่ เอาน้ำหอมโคโคนัททา <laughs> หอมฟุ้ง ปรากฏว่าการกระทำของ อดีตเพชฌฆาตเคราแดง ไปอยู่ ในข่ายญาณทัศนะญาณทัศนะของพระสารีบุตร คือญาณทัศนะที่จะเห็นว่าใครจะบรรลุธรรมเนี่ย นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แจ่มแจ้งที่สุดก็ยังมีพระสาวก อันนี้ด้วยนะ ว่าจะไปโปรดใครดีนะเคยเห็นว่าโอ้ทั้งเมืองนี่ อดีตเพชฌฆาตเคราแดงสว่างบุญเก่ามาถึง เห็นดวงบุญเก่าก็เลยไปโปรด ก็ปรากฏว่าบุญเก่ามาถึงจริงๆอดีตเพชฌฆาตเคราแดงเกิดศรัทธา อันนิมนต์รับบาตรเสร็จก็นิมนต์ไปฉัน ในบ้าน แล้วพระสารีบุตรก็ ฉันเสร็จก็จะโปรด ก็เทศไปเรื่อย เพชฌฆาตเคราแดงก็ นึกถึงอดีตที่ผิดพลาด โอ้เราตัดคอคนมาซะเยอะตายแล้วไม่ไหวเฉาชีวิต พระสารีบุตรรู้วาระจิตก็หยุด ก็ถามว่าไอ้ที่ท่านตัดหัวนั่นน่ะคิดเองหรือว่าเขาสั่งให้ตัดแล้วตัดเฉพาะคนที่ต้องโทษประหาร บอกเขาสั่งให้ตัด ไม่ใช่เองอ้าวอย่างนั้น ท่านก็ถามอย่างนั้นมันเป็นบาปมันเป็นบาปอกุศลด้วยเหรอ ถามนะถาม พระเจ้าข้าแดงเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรมาว่าตัดหัวคนอย่างเดียว คิดเอง เอ๊ะงั้นก็ไม่บาปสิเออเอ๊ะคิดเองงี้ก็ดีเหมือนกันนะ อดีตที่ผิดพลาดอดีตเพชฌฆาตเคราแดงก็ลืมหมดอันนี้ตั้งใจฟังธรรม บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันได้ตำราก็บอกได้โสดาปัตติมรรค บางตำราก็บอกเป็นโสดาปัตติผล ไม่รู้จะเชื่อใครเอาเป็นว่าได้เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบันหน้าตักห้าวาสูงห้าวา แต่จะมรรคและผลก็โอเคแหละ ปลื้มมากมีปิติสุขมาก แต่ว่าถัดมา ไปโดนวัวขวิดตายเพราะกรรมเก่าแต่ตายแล้วไปสวรรค์ชั้นดุสิต นี่เห็นไหมจ๊ะ ไปสวรรค์ชั้นดุสิตนู่น แล้วอย่าลืมนะได้กายธรรมโสดาบันอยู่เฟสหนึ่งนะ อดีตเพชฌฆาตเคราแดงนะตัดหัวคนมาเยอะ แต่ว่าพอเข้าถึงพระในตัวนั่น เข้าข่ายความเป็นพระอริยเจ้า อันดับต้น ไปดุสิตบุรีได้ไปสวรรค์ชั้นดุสิตให้เห็นพระ เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผิดพลาดที่ให้ไว้ใน ในการบ้านของเรียนโรงพยาบาลฝันนิฝันวิทยานะทำกันแล้วบ้างหรือยัง นะจ๊ะถ้าทำต้องเห็นพระในตัว เหมือนอดีตเพชฌฆาตเคราแดงอย่างนี้แหละ ถึงไหนแล้วเนี่ย บุค